ภรรยาพิธีกรของดู๋ สัญญา มีแม่สวยไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะที่ลูกถึงหล่อโฉมหน้าอุ๋ยภรรยาพิธีกรชื่อดังของดู๋ สัญญาค่ะ เป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ เคยเห็นกันหรือยังคะเปิดภาพล่าสุดภรรยาและลูกของพิธีกรชื่อดังอย่างดู๋ สัญญาที่หลายคนไม่ค่อยได้เห็นค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าหน้าเด็กมากๆทำเอาชาวโซเชียลฮือฮาค่ะสำหรับการจัดทริปครอบครัวไปพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่นของครอบครัวดู๋ สัญญาล่าสุดเผยภาพภรรยาสุดที่รักอย่างอุ๋ยอาทิตยาถ่ายภาพคู่กันกับลูกชายสุดหล่ออย่างน้องเอมสันเพชรค่ะในขณะที่ไปเล่นสกีด้วยกันซึ่งงานนี้ทำเอาหลายคนต้องตะลึงไปกับภาพของอุ๋ยอาทิตยาโอ้โหคุณแม่สวยแบบนี้ไม่แปลกเลยค่ะทำไมลูกชายถึงหล่อและมีเขาทั้งพ่อทั้งแม่หน้าตาดีขนาดนี้ค่ะ